ครับเพื่อนๆพริกไทยสุกแล้วครับนี่ เพื่อนๆฮะ เมื่อพริกไทยสุกอย่างนี้เนาะ เราไม่มีเครื่องสีอะไรอย่าง เปลือกออกนะครับ ก็จะทานเป็นพริกไทยดำพริกไทยดำก็มีประโยชน์มากมายนะครับ แต่ถ้าเราจะออกเพื่อนๆเราแค่บีบ นี่ฮะมีเวลานั่งบีบเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะออกมาละ นี่ฮะเห็นไหมขาวๆเห็นไหมครับ นี่ครับนั่งบีบแล้วก็ตากแดดครับ ก็จะได้เม็ดขาวของพริกไทยเหมือนกันนะครับ ที่สำคัญก็คือเป็นพริกไทยบ้านเรานะครับพริกไทยปลูกเองในสวนเนาะทีนี้นะครับ เราแยกพริกไทยนะครับ จากการ ต่อยอดเสียบกิ่งเนี่ยนะครับ เอากิ่งเข้ามาเอา ก้านเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็มาเสียบลงถุงลงดินนะครับ เพื่อ จะให้เขาเกิดนะวันนี้เราจะลองมาเพาะเมล็ดดูนะครับ หมดเนี่ยนะครับเนาะ จะลงใส่ถุงนี้เลยครับ เพาะเมล็ดพริกไทยดูครับนี่ ดูเขาจะเกิดไหมนะครับ เพราะตามธรรมชาติเขาก็คงเกิดเองอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมา ลองเพาะเมล็ดพริกไทยดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ